ฮอดธาตุโผ่นแล้ว ฮอดแล้ว เอ็มเอ้ยดีเอ้ย ฮอดธาตุโผ่นแล้ว สองพ่อลูกมันซื้อคันหมูเบง สิพากันไปใส่นะ ไปค่ะไปสู่ยา ไปสู่ยา มาพี่เอ็มเอ็มเอ็มไปใส่ลูก ไปค่ะไหนลูก ไปสู่ยา ไว้ไว้ เข้าในลูกเข้าในเอ็มเอ็มเอ็ม
ไปเลยปะ
เออไปเลยก็ได้ สองพ่อลูก
อ้าวใส่หมวกลูกได้จ้ะ
ไปถูก ในกระเป๋า
ฮะ
ในกระเป๋าคนทอดเลยยังลูก เหรอ เอาขึ้นรถเกิบเจ้านะเจ้าห่อนตีนยังน้อยอยู่ลูกเอาขึ้นได้ลูก มาพี่มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เอาทุญาลูกเอามาทุญาทุญาแล้วไหม ทุญาอะไรอยู่ไอมีแฮงอยู่ดีมีแฮง เอาทุญา ฮะ เอาอีกแล้วเหี่ยวอีกแล้ว
เขาเป้าครับเลย
ว้าว
อืมแก้มมันแดงอะเนี่ย
โอ๊ย พอไปใส่พอไปจุดยาอยู่ไหน ใส่หมวกเอ็มใส่หมวก ใส่หมวก เออเออเอ็มใส่หมวก เออเออเออเอาใส่หมวกให้น้อง
ป้าเปียกคักเลยเลย
โอ้ เออเออเออใส่หมวกให้น้องโอ้ยาน้องแดดบ่ โอ้น้องแดด
ดีจูน้องไง
เวลาจับน้องหนึ่งก็ลูก
น้องไง
เออจับน้องระวังตกเด้อคอยลงคอยลง เออเออเออคอยลง
เก็บมาเลย
โอ้ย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 ไปเลยไปเลย จับมือจับมือลูกสิพากันไปใส่น่ะ ฮะ ลูกสิพากันไปใส่น่ะ อีหลาพากันไปใส่น่ะ โอ้ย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 หยุดหยุดหยุดอย่า
ป้าไปปักซอง
โอเคโอเคโอเค ย่างไปใส่ลูกสิไปเบิ่งปลาบ่ เบิ่งปลาไปไปเบิ่งปลาเอ้าเก็บหมวกก่อนจับหมวกก่อน คอยคอยคอยน้องอะไรดอกน้องอะไรอยู่ดอกน้องเกิบเหียซื่อๆอ่ะ เออน้องไปอยู่ดอก ไปจะไปเบิ่งปลาบ่ลูก เบิ่งปลา หยุดเด้อหยุดเด้อจะนั่นไม่พาไปเด้อ คอยลงอึม โอ้ยแพงกันเสร็จแล้วเนาะ วิวงาม แหง นั่นแหละ เมื่อยบ่แหละย่างเมื่อกี้นี่เมื่อยบ่เมื่อยเมื่อยแห้งบ่
โอ้โห
เมื่อยแห้งบ่ฮะพากันย่างเมื่อยบ่ยังเมื่อยแดดบ่ลูก
เดี๋ยวก็สิอีกที่ข้างหลังเดี๋ยวถ่ายสามน้องเด้อ
แดดบ่ลูก
อ่ะ
แดดแห้งบ่ได้จำนั้นบ่บ่ลีกบ่ลีกจ้ะได้จำนั้นน่ะเออได้แล้วถ่ายแล้วบ่ลีกจ้ะเอาเอ็มได้จังสีม่วงลูก
เอ้ ยเกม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 
หนึ่งสองอีลาจับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามเอา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามได้แล้วเมื่อยบ่พากันเมื่อยบ่ลูกโอ้ยจูงแขนกันเมื่อคักเถอะฮะมาเบิ่งปลาจักไปใช้เพิ่นกูขายหัวอาหารนะจักไปทางใดหรือว่าขายอยู่พุ่นอย่าพาแล่นลูกอย่าพาแล่นคอยคอยเอ็มหยุดเข้าไปลูกอย่าพาไปเข้าไปไปแบบนี้ก่อยยางเด้อส่องให้น้องลูกหลานจะไปใช้หลานจะไปใช้บางอาจะไปใช้ฮะเอาโกยโกยโกยเล่นมาเล่นมาเอาเล่นมาเล่นมาอีลาคือบ่ใส่หมวกว้าวใส่หมวกใส่ได้ปะแม่ใส่ให้บ่มาแม่ใส่โกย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 ล้ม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 คอยย่างลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปทางไหน <laughs> สิพากันไปใส่นะไปเมือเมืออ่อนบงเมือแล้วเออไปเมือชวนน้องเมือไว้พาสามไอ้น้องมาหลอกเบิ่งทุ่งนาบ่ลูกเบิ่งกกตาลโอ้กกตาลหลายดีงามแฮงนะลูกเนาะยามดำนาแล้ว